สวัสดีครับ ผมนายจิรภัทร รอดสงค์รหัสนักศึกษา 54-010016-20086 ครับ วันนี้จะมา แนะนำการทำแกนคอหมุนจักรยานนะครับ ด้วยโปรแกรม SolidWorks 2012 นะครับผม ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้อง เข้าไปที่โปรแกรม SolidWorks ครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ New Document นะครับ เลือก Part นะครับผม รอสักครู่นะครับ
Uga, uga, uga.
ต่อไปเราก็ ไปที่สเก็ตนะครับ แล้วก็เลือกสเก็ตอีกทีนึงเราเลือกไปที่ top plane นะครับ top plane เพราะว่าเราจะสร้างวงกลมก่อนนะครับผม ไปที่ circle นะครับ perimeter circle คลิกไปนะครับ เลือก circle ครับผม จากนั้นเราก็ สร้างวงกลมที่มีขนาด diameter 10 มิลลิเมตรนะครับ จะไปที่ Smart Dimension นะครับผม ก็เลือกเป็นขนาด diameter ใส่ไปครับ 10 มิลลิเมตร โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็มา สร้างวงกลมอีกวงหนึ่งนะครับ ที่มีขนาด diameter 26 มิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับ 26 มิลลิเมตร กดถูกต้องครับผมเรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายเรามา ต่อไปครับเรามาที่ฟังก์ชัน extrude boss base นะครับ เราจะมายืดมันออกไปเป็นขนาด ทั้งหมดเนี่ย 50 มิลลิเมตร นะครับผมเราก็ใส่ครับเลข 50 มิลลิเมตรนะฮะ ติ๊กถูกครับ เรียบร้อย จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาใช้คำสั่ง chamfer นะครับ เพื่อลบมุมขอบ แบบพื้นผิวตรง ก็คือ เราจะไปที่ chamfer ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ติ๊ก กด Ctrl ค้างไว้ ไม่ใช่ครับ นะครับ เมื่อกี้แก้ไขนิดนึงนะครับ ระยะที่เรา extrude ออกมาเนี่ยจะเป็นระยะ 150 มิลลิเมตรนะครับผม ใส่ไปครับ 150 มิลลิเมตร แล้วกดติ๊กถูกครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเรามาที่ คำสั่ง chamfer นะครับ มันก็คือการลบมุม ลบคมแบบพื้นผิวตรงนั่นเองนะครับ โดยการที่เรากด Ctrl ค้างไว้ครับ แล้วก็เลือกพื้นผิวเราต้องการจะ chamfer นะครับผม โอเค นี่ครับแค่นี้ โอเคครับ จากนั้นเราก็ ใส่ขนาดเป็น 2 มิลลิเมตร แล้วก็มุม 45 องศา ถูกต้องครับผม ติ๊กถูกได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็คือ แกนคอหมุนจักรยาน เราจะใส่สีนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งตรงนี้ แล้วก็ เลือกสี ที่เราต้องการนะครับ เลือกเมทัลแล้วกัน เป็นสี เทานะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ แกนคอหมุนจักรยานที่สร้างโดยโปรแกรม SolidWorks 2012 ครับผม ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ